สวัสดีค่ะ คุณ พวงทองทักทาย คุณพงศกรนะคะ คุณณัฐยามาแล้ว ของลูกไม่มีดาวสีเหลืองขึ้นเลยครับ ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ให้มันตรงกับไอ้นี่ คุณเรนูไปถึงไหนแล้วเนาะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงไหนแล้ว ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทั้งหญิงและชาย126ยุง132เยอะอะไรเลย เขาก็มาเชิญแก อีกคนนึงก็เหมือนกัน รอ stream ผ่าน เขาก็มาเชิญแก ก็ได้ เหลือเลียว กับ stream เขาก็ได้น้ำแยกยำกับมะม่วง ใส่ถุงอ๋อ เป็นชุดเป็นชุด โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม ไปไปขายดิบขายดีนะคะ คุณพวงทองมาแล้ว คุณพวงทองเทพยศ บางทีก็อาจจะไม่แน่นก็ได้ เพราะช่วงนี้เริ่ม กำลังไปดูแปลนไปเอาแปลนบ้านมาเรียบร้อยแล้วเลยนะคะ ขอบคุณคุณสมคิดมากค่ะ ป้าขอตัวลงก่อนแล้วนะคะ อะไรกินเนาะจะยำมะม่วงไปขายอู้ ยำใส่อันนี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็ไป ใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่กล่องไว้แล้วก็ ใช่จ้า stream ปังยังไงเนาะ แต่เข้ามาทุกคลิปเลยนะ ไม่มีขัดไม่มีอะไรของคนอื่น ป้าไปดูยัง บางคลิปมีบางคลิปไม่มีอย่างเงี้ย บางทีต้องไปดูวันที่17กันยาเขาโชว์อยู่ด้านหลังนะ ถึง23กันยาภายใน7วัน ได้ stream ได้4 เซน ป้าได้ดวงสองดวงเองละมั้ง ประมาณนั้นแหละ เอ้า ไปเล่นๆไป ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในช่วง60วันขอบคุณมากนะคะ ที่เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ คุณพวงทองให้ดีใจด้วยนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ กันนะคะ สะสมไปเรื่อยๆค่ะ เขามีกำหนดไหมคุณพวงทอง ไอหัวใจแดงเนี่ย สะสม มันเป็นบนแต่มาได้สร้างรายได้ได้อย่างเงี้ย พายุ เขาบอกว่าพายุเข้าพายุเข้า มันลอยมามืด รีบตกให้หมด ตกให้หมด ได้เข้าห้องน้ำทีนี้ตาสว่าง จะนอนก็นอนไม่หลับ มันเหมือนจิตใต้สำนึกเรานึกถึงแต่ไอ้นี่เนี่ย เลียวทั้งหลายเนี่ย แม่บีป้าจิ๊บก็พี่กิ๊บได้ดวงสองดวงเองละมั้ง ประมาณนั้นแหละ เอ้า ไปเล่นๆไป ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในช่วง60วัน คุณมาแฝงเขาอยู่เราก็ยังดูให้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ดีมากเลยคุณหนูพันธ์เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมมากไปเลยลุยต่อเลยทีนี้ มันก็จะสะดวกสบายทำอะไรก็สะดวกสบาย ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็นพลังบวกให้จ้า บางครั้งอ่ะ บางครั้งเยี่ยมเพื่อนอ่ะ โอ้ย เมื่อคืนตื่นนอนมา เข้าห้องน้ำ พอ ขอบคุณมากนะปาจีนมันไม่ลึ่งอ่ะ คือมันอยู่ในใกล้ถนน304ก็จริงที่ปาจีนนะแต่มีความรู้สึกว่า กี่นาทีแล้วได้47นาทีแล้วป้า ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะใครมีธุระปะปังอะไรก็ สวัสดีนะคะสวัสดีที่ได้มาพบกัน ยินดีที่ได้มาพบกันค่ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณที่ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันลูกเล่นต่างๆเนาะขอบคุณคำแนะนำค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณพวงทองคุณพวงทองนะคะแต่ เมฆต่ำมากเลยพี่น้อง เป็นบางคลิปค่ะ ลูกนั่งสับมะม่วงอยู่ครับโอ้สวัสดีค่ะทักทาย หัวใจแดงๆมาแล้วสะสมหัวใจแดงด้วยนะคุณหนูพันธุ์ คุณหนูพันธุ์ทำปักหมุดหรือยัง ตรงป่ารู้เสียดายแต่กันยังไงก็ต้องหาเวลาเยี่ยมเพื่อนส่งคลิปบ้างเยี่ยมเพื่อนบ้างหน่อยอาจจะส่งน้อยหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนชื่อใหม่ให้มันตรงกับไอ้นี่คุณเรนูไปถึงไหนแล้วเนาะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงไหนแล้ว ภาพนิ่งบางคนมีดาวเราบางทีเราอยากจะส่งให้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ของเราก็ไม่มีดาวส่งดาวไม่ได้บางทีเครื่องหลักของป้า คุณสมคิดเห็น คุณสมคิดเดี๋ยวป้าถามหน่อยเวลาคุณสมคิดไลฟ์สดเนี่ย ป้าปิดเสียงรบกวนก่อน ให้มันเบาลง ว่าเสียง คิดถึงคิดถึงจ้ะยังคิดถึงกันเสมอ คิดถึงไม่ใช่ว่าคิดถึงเพราะผลประโยชน์หรือรายได้อะไรนะคิดถึงไม่เจอหน้ากัน นึกว่าเจ้าของได้ดีใจนะ <laughs> ยังซี่เลย ขอบคุณที่สนับสนุนที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่ช่วยเหลือแนะนำลูกหลานขอบคุณมากมายกราบเท้า <laughs> ขอบคุณก็จะไปเยี่ยมคนที่มาใหม่ก็เยี่ยมรีบไปเยี่ยมก่อน คนที่มาใหม่ก็รีบไปเยี่ยมเขาก็ตามเรามาอีกเรื่อยๆตามเรามาแล้วเขาก็เด้งมาหน้าฟีดอย่างนี้แหละค่ะ เที่ยวอะไรกินเนาะจะยำมะม่วงไปขายอู้ ยำใส่อันนี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็ไป ใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่กล่องไว้แล้วก็ละ1,000 กว่า 5,000 กว่าแต่ละคลิปของแกน่ะ เขาก็เลยบอกว่าสร้างรายได้ยอดวิวสูงเขาก็เลยให้แกมาด้วย เป็นด้วยที่แกด้วยเนี่ยเก่งมากพงศกรก็เตรียมตัวขึ้นไลฟ์ 11 โมงแล้วค่ะพงศกรพุทธอังกูลน้องก็ไลฟ์ 11 โมงนะคะ คุณสมคิดค่ะ เหนือน่านฟ้าอำเภอกระนวน ตรงเนี้ยแหละมันตก เพราะมันอยู่เหนือตรงนี้เองสักพักเดี๋ยวเขาก็ลอยไปลอยมาอู้เย็นสบายมากเลยป้าชอบ บางคลิป ได้กี่คลิป5,000เนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเยี่ยมมากอยู่ที่คุณหนูพันธุ์เพื่อนได้กราบแทบตักค่ะคุณแมววรัตน์พาเพลินสวัสดีนะคะโพสต์ข้อความด้วยค่ะใช่ป้าก็โพสต์ไปเป็นช่วงเป็นช่วงค่ะสุธาโพสต์ก็บอกสวัสดีจ้าคุณพงศกร ทักทายน้องค่ะฝนหยุดแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมแดดมาแล้วอุ้ย แดดมาแล้วเสียดายแต่กันยังไงก็ต้องหาเวลาเยี่ยมเพื่อนส่งคลิปบ้างเยี่ยมเพื่อนบ้างหน่อยอาจจะส่งน้อยหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าศรีฤทธิ์ น้องกันมิเกลแมววรัตน์ ไปไหนเนาะ น้องแมว6คลิป คลิป stream ไหม คลิป stream มาได้สร้างรายได้ได้อย่างเงี้ย ปูดสวัสดีค่ะคุณ พวงทองทักทายคุณพงศกรนะคะคุณณัฐยามาแล้วของลูกไม่มีดาวสีเหลืองขึ้นเลยครับ เชียร์แม่ลูกห้าขอบคุณคุณพวงทอง ขอบคุณคุณณัฐยาพรพรหมบุตร สวัสดีเข้ามาทักทายนะคลิปกดสุพิษพลเดชแล้วก็ส่งหัวใจแดงๆมาให้ป้าหน่อยเด้อใครที่เข้ามาแล้วส่งหัวใจแดงให้กันและกันไปเยี่ยมบ้านใครก็ตามนะคะ หนูเข้าไปดูสร้างรายได้ดีใจด้วยดีใจมากๆดีใจจริงๆอะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะไปคอมเมนต์ไป เชียร์ไปส่งกำลังใจให้กันน่ะง่ายๆ แต่เข้ามาทุกคลิปเลยนะ ไม่มีขัดไม่มีอะไรของคนอื่นป้าไปดูยัง บางคลิปมีบางคลิปไม่มีอย่างเงี้ย บางทีต้องไปดูคุณวนาลีอ่อนมั่นกำลังรับชมมาค่ะเชิญมาเชิญมา เชิญเข้ามาด้วยกันมาทักทายกันนะคะไม่ทานข้าวกินขนมปังชุบไข่ทอดนี่ก็ทำคลิปไว้ละขนมปังชุบไข่ทอดกับกาแฟ ภาพนิ่งน้อง AI ดันป้าก็ลงคลิปฝนตกน้ำท่วมหน้าบ้านนี่ตอนนี้ก็หลัวมาอีกแล้ว ก้อนเมฆต่ำมากพร้อมที่จะตกได้ตลอดเวลา เหมือนกับฤดูกาลพายุเนาะกำลังสะใจกับการรอคอย ทีนี้ก็ส่งเลยทีนี้ส่งภาพนิ่ง ภาพนิ่งส่งไปเลยอย่างละ 3 ถึง 4 ภาพต่อชุดหนึ่งแต่เราใต้ร่มได้ป้าจิ๊บคนสวยสวัสดีค่ะ ป้าจิ๊บคนสวยสวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อจ้าเอาเนาะแกบอกแกไม่ได้ไลฟ์3 วันแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้แกจะไลฟ์หรือเปล่านะ ไม่รู้ไลฟ์หรือเปล่า เข้าไปดู ได้จะกดไว้เลย จะได้ไปเยี่ยมไปอะไรเพื่อน คุณภูริศ ภูศรีฤทธิ์อ๋อภูศรีฤทธิ์เนาะ <laughs> มันตกหล่นนะ ต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อคุณเรนู สะใจกับการรอคอย ทีนี้ก็ส่งเลย ทีนี้ส่งภาพนิ่ง ภาพนิ่งส่งไปเลย อย่างละ3 ถึง 4ภาพต่อชุดหนึ่งแต่เราก็ไปยำที่นู่น เวลาขายเนาะมันจะได้สดสดแซ่บๆ <coughs> ฝนตกไหมทางนู้นน่ะ ดูสิเมฆต่ำให้มัน นี่เนาะ ขอบคุณมาก ๆ เข้าไปตรงวันนะ เร่งเลยทีนี้คุณหนูพันธ์ สตรีมก็ส่งมาเลยชุดมาเดี๋ยวจะไปดูให้ เพราะว่าทุกครั้งที่ เป็นยังไงเนาะได้อะไรมั่งคุณหนูพันธ์ได้สตรีม